เอาสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง อีสานบ้านเฮาครับเมื่อนี้อ่าเชฟตาหวัดสิมานำเสนอ ของแซ่บอีกอย่างหนึ่งครับชื่อมันก็คือภาคเหนือแต่ที่ว่าแนวหามันเป็นภาคใต้แด่ อีสานเฮาแน่ครับชื่อว่าแกงเลียงครับมื้อนี้แกงเลียงกุ้งสดครับกุ้งสด แกงเลียงกุ้งสดครับ แล้วก็ผัก อ่ามีเห็ดมีข้าวโพดอ่อนบวกร้อยบวกอื้อผักปัง ครับมีผักอีตูน้ำผักอีตูน้ำมีเห็ดแล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือเอ่อกุ้งแห้งกะปิหอมแดงครับตำตำให้ละเอียดเครื่องปรุงก็มีน้ำปลา น้ำตาลครับผง ผงนัวผงแซ่บแล้วก็พริกไทยครับ ต่อไปก็สิเข้าสู่วิธีการปรุงนะครับ หม้อน้ำ ซุปเฮานี่ต้มให้เดือด เอามามาเบิ่ง หม้อน้ำซุปต้มให้เดือดสิลง ผักแนวไหนมันสุกช้าเฮาก็ลงก่อนครับบักอื้อบักอื้อเด้อนี่เด้อ อื้อลงก่อนครับ พอมันลงมันเดือด ครับพอลง นี่อันนี้เครื่องปรุงนะครับนี่หอมแดงกะปิ เอ่อกุ้งแห้งครับโขลกตำละเอียด โขลกตำใช้กันให้ละเอียด อ่าจากนั้นก็ปล่อยรอรอให้เดือดรอให้เดือด แป๊บเดียวครับ รอให้เดือด ครับ หลังจากนั้นเราก็ลงผักเลยครับเด้อลงผักนี่ข้าวโพดอ่อน สิ่งไหนไม่น่าสุกเราก็ลงก่อนนี่ผักร้อยผักร้อย เห็ด นี่ครับเห็ดเห็ด โอ้มันก็สิคือออมบ้านเฮาแหละเนาะ ไปครับ หลายอย่าง ปล่อยให้เดือดปล่อยให้เดือดจักบึดนึง ครับโอ้ดีหมอเดือดแล้วเดือดแล้วเอาผัก มักผักงั้นก็เอาลงครับหน่อยร้ายก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย ครับตามอัธยาศัยเด้อผักเด้อ เออ ตามอัธยาศัยนี่ครับขาดบ่ได้คือผักอีตู ผักอีตู
อุ้ย
ผักอีตู โอ้บาทนี่ ตุ้มตุ้มตุ้ม ครับแล้วบัดนี้ก็สิซิมแล้วบัดนี้ สิซิม โอ้โห แซ่บครับแซ่บเด้แซ่บเด้แซ่บเด้โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลายครับ ครับแกงเลี่ยงแกงเลี่ยงครับ แซ่บหลาย เท่านี้แหละครับเท่านี้แล้วแล้วครับบัดนี้ตักกินได้ ครับตักกินได้ครับ